พวกเรากำลังออกเดินทางไปที่ขุนตาน เราออกเดินทางกันเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาที และการเดินทางในครั้งนี้ เป็นการเดินทางครั้งแรกกับกลุ่มเพื่อนที่ลำปาง และในตอนนี้รถไฟก็มาถึงแล้ว พวกเราพร้อมออกเดินทางเพื่อไปจุดมุ่งหมายของเรา คืออุทยานแห่งชาติขุนตาน นี่คือครั้งแรกในมอทอลำปาง ที่ผมมีเพื่อนคอยออกเดินทางไปกับผม การเดินทางแบบไร้ขีดจำกัด แบบไร้แบบแผน เดินทางไปเรื่อยๆ แต่มีจุดมุ่งหมาย ในระหว่างทางที่มีภูเขารายล้อม ใช้ช่วงเวลานี้ให้ธรรมชาติอยู่กับตัวเราไปชั่วขณะหนึ่ง ทำให้พวกเราได้ทบทวนอะไรหลายๆอย่าง กับการเดินทางที่ไร้แบบแผน และยังดีที่การเดินทางของผมและเพื่อนๆในวันนี้ ฟ้าฝนเป็นใจไม่เทลงมา ซึ่งการเดินทางไปขุนตาน เราใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงในการเดินทาง ช่วงเวลานี้เราปล่อยให้ธรรมชาติโอบล้อมเรา หยุดคิดบางสิ่งบางอย่าง ทิ้งความคิดที่หนักหัวไว้ แล้วให้ธรรมชาติคอยปลอบเราและก่อนที่เราจะเดินทางไปถึงสถานีขุนตาน เราต้องผ่านสถานีห้างฉัตร ซึ่งตั้งอยู่ใกล้เคียงกับมอของเรา สถานีหนองวัวเฒ่า และสถานีลำพูน เราเดินทางกันต่อ เพื่อให้ไปถึงจุดหมายของเรา ซึ่งนั่นรถไฟต้องผ่านอุโมงค์ที่เป็นอันซีน ที่แปลว่าเราจะถึงขุนตานแล้ว และพวกเราก็ถึงขุนตาน จุดมุ่งหมายของเราที่เราเดินทางมาในครั้งนี้ เราแบ่งกันที่จะขึ้นไปข้างบนและอยู่ข้างล่าง
สิ่งของสัมภาระท่านนำติดตัวมา นำลงให้ที่ถูกต้องและครบถ้วนเลยนะครับ ผู้โดยสารครับเดินไปด้านหน้าครับ
โดยการท่องเที่ยวในวันนี้ เราแบ่งทีมเป็นสองทีม ทีมที่จะขึ้นไปข้างบน และทีมที่จะอยู่ข้างล่าง เพื่อสำรวจธรรมชาติ
Sup, bro? What's up?
และที่สำคัญ เราไม่ลืมที่จะเข้าไปกราบไหว้พระพุทธรูปวัดดอยขุนตาน แล้วหลังจากนั้นพวกเราก็ได้ขึ้นดอย แต่ตอนขึ้นไปได้สักพักก็มีคนใจดีให้พวกเราติดรถขึ้นไปด้วย วิวระหว่างทางทำให้ผมหยุดคิดเรื่องราวต่างๆไปสักพัก และโฟกัสวิวระหว่างทาง เดินทางมาไม่นาน เราก็ถึงจุดพัก
แล้วสวยมาก
ไม่มีร้านค้าสวัสดิการเดี๋ยวเราค่อยเดินมา
นอกเหนือจากการเดินทางแล้ว เรายังได้พบมิตรภาพใหม่ๆ มิตรภาพที่ดี เราได้เจอคุณลุงนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวด้วยเช่นกัน
เออพักก่อนครับ
เราได้ไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอยู่บนนั้น ว่าที่นี่มีความเป็นมาอย่างไร รวมถึงข้อห้ามกฎเกณฑ์ต่างๆ
ตรงนั้นหมดเลย
หนูตรงนี้แค่เก็บภาพประกอบว่า
เมื่อพวกเราอยู่ตรงจุดพักอีกสักพักหนึ่ง พวกเราก็ได้เดินทางต่อเพื่อสำรวจอะไรจากธรรมชาติที่ดอยขุนตานแห่งนี้ โดยดอยขุนตานที่เรารู้จักนั้น มีคำดั้งเดิมมาจากขุนตานที่แปลว่าขุนผู้ใจดี และเป็นชื่อเดิมของพระยาเบิก
เอาไปมองไม้มองป่าอะไรกัน
ผู้ครองนครลำปาง และที่แห่งนี้ยังมีบทบาทในสงครามโลกครั้งที่สองอีกด้วย
นี่สวยนะ ของไทยอันเดียวน่าจะไม่พอ ระวังนะ
ทุกคนเขาเลยยิ้มสู้ได้
เยี่ยม
เรายังรอดกลับมาได้
แปะแปะกล้องหน่อย
โอเคค่ะ
มันจะหักแล้ว
แต่หักก็
ปล่อยใจไปกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า
คน
คิดแต่เรื่องปัจจุบัน
เออ
โดยไม่ต้องคิดอะไร
เหมือนหาหายไปแล้วอะตอนนี้
ให้ปวดหัวมากมาย
แค่ครึ่งตัวบนเลยอะ
ใช้ชีวิตในช่วงเวลานี้
ต้นไม้นี้น่าจะเหนียวนะอืมต้นอะไรอ่ะ
ให้อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับเพื่อน
น่าจะไปบ้านสักสองต้น
และปล่อยใจ
ต้นโพไตหิน อืมโอ้ยเย็นว่ะ
เออ น่าจะหิน
โอเค
พวกเราเดินมาเรื่อยๆ จนได้เจอกับน้ำตกที่ไหลลงมาจากข้างบน เป็นน้ำตกที่ใส บวกกับบรรยากาศที่เย็นสดชื่นสบายๆ การเดินทางมาเที่ยวที่ขุนตานในครั้งนี้ จะเป็น diary หน้าแรกของผม และเพื่อนที่ได้มาเรียนไกลบ้าน และได้มีโอกาสมาสถานที่ดีแบบนี้ ผมเคยอ่าน diary ชีวิตคนเรามันช่างแสนสั้น อยากไปไหน อยากทำอะไร ให้ทำเลย นั่นคือโอกาสที่เราเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิต การได้เที่ยวกับธรรมชาติ สามารถทำให้เราหยุดคิดเรื่องทุกอย่าง แล้วผ่อนคลาย หลีกหนีความวุ่นวายจากสังคม ได้สูดอากาศบริสุทธิ์จากธรรมชาติ เป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้ว่าอากาศที่แท้จริงดีกว่าอากาศที่อยู่ภายในกล่องสี่เหลี่ยมเสมอ และตอนบ่ายสามโมง ใกล้สี่โมง เป็นเวลาที่พวกเราต้องกลับกันแล้ว เพราะเป็นรถไฟรอบสุดท้ายที่จะกลับลำปาง ความเหนื่อยล้าตลอดทั้งวัน จะได้แลกกับความสนุก ความสงบสุขที่ได้พบเจอ
เบอร์
อร่อยมาก
กล้วยน้ำว้าพันธุ์สุโขทัย
จากเออสุโขทัย อร่อยมาก
น้ำว้า
โอ้ย สดชื่น เราต้องมีไหม สปอนเซอร์ original by น้องวุ้นเส้นกับน้องมุกแล้วก็น้องน็อตค่ะ วันนี้เราเป็นวันที่เรา
เสียเหงื่อให้กีฬา
เสียสติที่สุดในโลก
ดีกว่าเสียน้ำตาให้ผู้ชาย
ถูกค่ะ เราเสียสติกับการเสียเหงื่อนะคะ ดีกว่าเสีย น้ำตาให้ผู้ชายนะคะทุกคน
อ่า
แล้วถ้าเมื่อกี้
ไม่เอา
เอามา ยิงสามเป้า ว่ายิงสามเป้า